นะครับ มาดูตัวนี้รีวิวเสียงนะครับ ตัวนี้กัน รุ่น Motif XF นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่า เราก็มาลองเสียงกันเฉยๆบางคนก็ไม่เคยฟังเสียง เสียงเปียโน preset ของโรงงานเป็นยังไงครับ ที่เราฟังกันส่วนใหญ่เขาจะแต่งเสียงกันมาแล้วนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเสียงที่เป็นแบบ original เดิมๆของโรงงานนะครับ ว่าเสียงที่ใช้บ่อย มันเป็นเสียง มาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เสียงโรงงานมันก็ทำมาดีแล้วนะครับ ไม่ได้ต้องแต่งอะไรมากเหมือนสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปทีละเสียง อันนี้พอเห็นไหมครับเนี่ย ปึ๊บขยายซูมเบอร์เสียง ไม่ค่อยชัดอีก ต้องขึ้นที่วิดีโอให้นะครับ เพราะซูมไปมันก็มองไม่เห็นนะครับ จะจะเขียนว่าเสียงอะไรบ้างแล้วกันนะครับ ขยายได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ จอก็จิ้มไม่ได้ เป็นโนหนึ่งก่อนแล้วกันเนี่ย เบอร์หนึ่งนะครับ เลือกที่นี่ก็ได้ เป็นโนหนึ่งนะครับ ก็เป็น full concert grand ของ Yamaha นะครับ เบอร์แรกเสียงเพียวๆนะครับ ตู้ที่ใช้ก็ตู้ พีวีธรรมดานะครับนู่นไอตู้ Marshall ขวางอยู่ด้วยนะครับ เสียงยังออกมาชัดนะ นะครับ เนี่ยถ้าเราต่อสเตอร์จริงๆเสียงคงจะดีมากถ้าต่อ plug-in เข้าพวก interface นะครับ แต่นี้เราฟังจากลำโพงโทรศัพท์นะครับ ปิดพัดลมก่อนเดี๋ยว พัดลมทำให้เสียง ลมเข้าปิดพัดลมนะครับ โอเค ตั้งกล้องใหม่ให้ตรงนะโอเค เสียงเป็นโนหนึ่งนะครับ มาลองจับกลุ่มคอร์ดดู C นะครับ เสียงใสเลยครับ ไม่ได้แต่งเสียงอะไร เสียงเดิมๆ อันนี้เป็นโนหนึ่งที่นิยมนะครับ มาอีกเบอร์หนึ่งที่นิยม เอาเบอร์ที่ เนี่ยพอเรากด blank กด กลุ่มเสียงของมัน preset ที่สองนี่นะครับ มันก็จะมีตารางขึ้นว่าเราต้องการเสียงอะไร เราก็จะกดตัวเลขได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราจะเอา preset สองไปเสียงฟุตแล้วก็กดได้เลยเบอร์ห้านี่เลขห้าปุ๊บ เอ ห้า เนี่ย เสียงก็จะมาสมมุติเอาเบอร์ preset สามเบอร์หนึ่ง pedal steel เบอร์เจ็ด ปุ๊บนี่ก็จะมา อ่านี่แต่ถ้าในกลุ่มของมันสมมุติเรายังเล่น preset หนึ่งเมื่อกี้กลุ่ม A คือกลุ่มเปียโนมันเขียนว่ากลุ่มเปียโนนะครับเห็นไหม ก็เป็นกลุ่ม A แล้วก็มาเป็น เอ หนึ่งถึงสิบหกแล้วก็เป็น บี หนึ่งถึงสิบหกอีก นี่อันนี้เป็นกลุ่มลองกดเข้าไปดูกลุ่ม B ว่ามีเสียงอะไรมั่งเราก็อาจจะเอาลองดู Vintage เจ็ดสิบสี่ ก็คือพวกกลุ่มโหลดของ สมัยก่อน Vintage รหัส เจ็ดสิบสี่ ก็กดเลขหกได้เลยนะครับก็จะสะดวกนะครับในการเลือกเสียง ใช่เสียง นี่ขอแซมมาก็จะเหมือนเลย กลุ่มโบราณออกวินเทจหน่อย แล้วก็เอาเบอร์ สิบเอ็ดดูอันนี้ก็นิยมเบอร์นี้ อืม เสียงเยอะนิยมแล้วก็ เบอร์สิบสี่ดูครับ อืม อันนี้จะวุ้งวุ้งไปเดี๋ยวเอาเบอร์อื่น สิบห้านี่ ตู้มัน น่าจะเป็นไม่ค่อยสเตอร์เท่าไหร่ กลุ่มเปียโนก็มาในที่นิยมใช้นะครับอ๋อมีโหลดอีกตัวหนึ่งโหลดแบบ ก็น่าจะอยู่กลุ่ม C แล้วนะครับนี่กลุ่ม C โหลดแบบนิยมก็จะเป็นตัวแบบนี้เบอร์ห้า เบอร์สี่เบอร์ห้าประมาณนี้ เนี่ย ที่นิยมใช้ เบอร์ห้า อืม ทีนี้ก็ลองเปลี่ยนไปโหมดเสียงกีตาร์ดูนะครับ กีตาร์ก็ยามาฮ่าก็ทำเสียงกีตาร์ เหมือนนะครับ กีตาร์ เราก็เลื่อน A A ถึงสมมติหมดกีตาร์เนี่ย พวกเสียงสตริง เสียง อ่า ที่เป็นเครื่องสายพวกนี้มันก็จะอยู่ A ถึง S เลยนะครับ แล้วก็กดดูว่าจะเอาเสียงกีตาร์มันจะไปอยู่ตรงไหน จะเจอไหมเนี่ย คนขายไม่ ไม่ยอมไอ้นี่เลย ศึกษามาก่อนเลยว่าไอ้เบอร์กีตาร์อยู่ไหน เอา string แล้วกัน นะครับ เสียง string ปึ๊บ กลุ่ม A ไวโอลินหนึ่งนะครับ ไวโอลินสอง Full Chamber เสียงโอเคเลยเหมือนมากอลังการ มาเนี้ยเสียงที่นิยมใช้นะครับ เดี๋ยวลอง ถ้า อยากฟังเสียงไหนหรือว่าให้รีวิวเสียงไหนแล้วบอกแล้วกันครับ อันนี้เป็นพวกกลุ่มออร์แกนนะครับ ลองไปเล่นเล่นดูนะครับ ผมก็ลองให้เสียงประมาณแค่นี้อ่ะกีตาร์มานะคลาสสิกนะครับ โอ้โห มี รูดด้วยนะคลาสสิก โอ้โห อันนี้มันล็อกแล้วเนี่ย อันนี้เป็นกลุ่มของกีตาร์ กีตาร์ควรต้องเปิดต้องใส่ลำโพงสเตอร์ถึงจะถึงจะเพราะ อืม ลองมาเล่นดูนะครับ แค่นี้ก่อนวิดีโอมันยาว